สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วน การเปรียบเทียบเศษส่วนเนี่ยทำได้หลายวิธี มาดูวิธีแรกก็คือเขาบอกว่า จะเปรียบเทียบเศษส่วนได้ก็ต่อเมื่อ อะไร มีตัวส่วนเท่ากัน ทำเลย ถ้านักเรียนทำตัวส่วนเท่ากันแล้ว หรือ เศษส่วนของเราเนี่ยมันมีตัวส่วนเท่ากันแล้วให้นักเรียนเปรียบเทียบที่ตัวเศษเลย ตัวเศษไหนมีค่ามากกว่าเศษส่วนนั้นก็จะมีค่ามากกว่า หรือว่าตัวเศษไหนมีค่าน้อยกว่า เศษส่วนนั้นก็จะมีค่าน้อยกว่า อันดับแรกดูที่ตัวส่วนก่อน ตัวส่วนเท่ากันยังข้อนี้ ตัวส่วนเท่ากันแล้ว นะคะ ตัวส่วนเท่ากันแล้ว เห็นไหมคะว่ามันเท่ากันแล้ว พอเข้ากันแล้ว พิจารณาที่ตัวเศษได้เลย ตัวเศษนะคะ ตัวเศษตัวนี้เป็นเลข8 ตัวนี้เป็นเลข15 8กับ15อันไหนที่มีค่ามากกว่าเศษส่วนนั้นก็จะมีค่ามากกว่าเลย เลข8เนี่ยมันน้อยกว่าเลข15เนาะ จึงทำให้เศษ8ส่วน17มีค่าน้อยกว่าเศษ15ส่วน17นะคะ โอเคผ่านนะ อันนี้แค่ทบทวนนะคะ อยู่ตรงนี้เอง ต่อมา25ส่วนด้วย66 63เล่นมุกไปแล้วหนึ่ง 25ส่วน63และเศษ65ส่วน63นะคะ ตัวนี้เราพิจารณาได้เลยนะคะ เนื่องจากตัวอะไรเท่ากันแล้วเนี่ย ตัว อะไรคะ ตัวส่วนมันเท่ากันแล้ว ดูที่ตัวเศษเลย ดูที่ตัวเศษเลยนะคะ อันเนี้ยตัวที่อยู่เศษส่วนที่อยู่ด้านซ้ายนะคะ มีค่าน้อยกว่าเศษส่วนที่อยู่ด้านขวานะคะ ก็คือ60 60เท่าไหร่6 25ส่วน63นะคะ กับ65ส่วน63นะคะ ตัวส่วนเท่ากันแล้ว พิจารณาที่ตัวเศษเลย25มันน้อยกว่าใช่ไหมเราก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าลงไปให้เขา ชึบน้อยกว่า65ส่วน63นะคะ อันนี้พิจารณาตัวเศษก่อนเนาะ ครูเขียนลงไปหมดขออภัยด้วย มันจึงทำให้ เศษ25ส่วน63น้อยกว่าเศษ65ส่วน63นะคะ โอเค อันนี้เราจะทำก็ต่อเมื่ออีกรอบนะ ถ้าตัวส่วนเท่ากันแล้วพิจารณาตัวเศษ ตัวเศษไหนมีค่ามากกว่า มันก็จะทำให้เศษส่วนนั้นมีค่ามากกว่านะคะ หรือ ตัวเศษไหนมีค่าน้อยกว่า มันก็จะทำให้เศษส่วนนั้นมีค่าน้อยกว่านะคะ ต่อมามาดู อย่างที่2บ้าง2เขาบอกว่า เมื่อตัวส่วน ของเศษส่วนทั้งสองไม่เท่ากัน เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่ามันไม่เท่ากันเนี่ย เราใช้หลักการคูณหรือหลักการหารอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ นะคะทำให้ตัวส่วนมันเท่ากัน เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็เปรียบเทียบที่ตัวเศษเช่นเคยนะคะ เปรียบเทียบที่ตัวเศษเช่นเคยมาดูกัน เศษ7ส่วน18และเศษ5ส่วน12ดูที่ตัวส่วนนะคะสนใจตัวส่วนตัวส่วนเท่ากันไหม ตัวส่วนไม่เท่ากันตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ พอตัวส่วนไม่เท่ากันเนี่ยเราต้องทำให้ตัวส่วนมันเท่ากันโดยใช้ การหา คอรนอคอรนอคอรนอก็ได้ คอรนอนะคะ อันดับแรกเลย เขาจะใช้คอรนอเนาะส่วนใหญ่ นิยมใช้คอรนอ คอรนอของ18และ12ได้เท่าไร หาเลยเอากระดาษขึ้นมาหา การหาคอรนอนี้ก็หาหลายๆแบบนะ ทั้งแยกตัวประกอบตั้งหาร หรือ ตัว อะไร จำได้ไหมมีใครจำได้บ้างตอนอยู่ป.6 แล้วแต่นะแล้วแต่นะ ครูใช้หารสั้นก็ได้ทำให้ดูนะคะ อันนี้วิธีหนึ่งหารสั้น เวลาหาก็หาเลย2 9 6 3 3 2คอรนอ L เนาะคอรนอ L L คือทั้งหมดเลยชื่อ จับมันมาทำอะไรกันจับมันมาคูณกันก็จะกลายเป็น2คูณ3คูณ3คูณ2เท่าไหร่คะ2คูณ3เป็น2คูณ3เป็น2คูณ3เป็น6 6 3 18 18 2 36 18 2 36เช็คด้วยนะว่าครูคูณถูกไหม ถูกนะ เราจะทำให้มันมีตัวส่วนเท่ากับ36นะคะ36 ทำยังไงล่ะตัวส่วนจะเป็น36หนูก็ดูเลย ดูที่ตัวส่วนก่อนนะสนใจตัวส่วนอย่างเดียว18เนี่ยมันจะทำยังไงมันถึงจะเป็น36มันต้องเพิ่มขึ้นคือการคูณเท่าไหร่18คูณ2เป็น36ส่วนคูณ36ตัวเศษก็ต้องคูณด้วยพูดผิดส่วนคูณ2ตัวเศษก็ต้องคูณด้วย2นะคะ ได้อะไร ส่วนเป็น36แล้ว7 2 14นะคะเราจะเอาตัวที่มันมีส่วนเป็น36มาใช้นะ ต่อมาฝั่งนี้5ส่วน12เศษ15ส่วน12คูณอะไรล่ะ12คูณอะไร12คูณ3ตัวเศษก็ต้องคูณด้วย3นะคะ ข้างล่าง12 3เป็น36โอเคถูกต้อง5 3 15นะคะ พอมันเท่ากันแล้วพอเอามันเท่ากันแล้วเราจะเอาตัวที่ มีตัวส่วนเท่ากันคือตัวนี้ อะไรสีเหลืองชืบ มาพิจารณาโดยเอาตัวเศษมาพิจารณาตัวเศษของ36ฝั่งซ้ายก็คือ14เนาะ ฝั่งขวาคือ15 14มันทำอะไร มันเป็นยังไงกับ15มันน้อยหรือมันมากมันน้อยกว่า15นะคะมันน้อยกว่า15นะคะ ซึ่ง ตัวนี้นะคะ14ส่วน36มันก็คือ7ส่วน18นะดังนั้นเราก็มาสรุปเลย7ส่วน18น้อยกว่าอะไรคะนี่ไงตัวนี้ไง5ส่วนเท่าไหร่คะ5ส่วน12เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเนาะ เพราะว่าข้อนี้ตัวอย่างที่1ลบ เศษ5ส่วน14และลบเศษ11ส่วน14ทำให้ตัวส่วนเป็นจำนวนเต็มบวกได้ก็คือ ดึงลบ เครื่องหมายลบเอาไปไว้ที่ตัวเศษนะคะ นักเรียนก็ดูนะคะลูก ดูเลย ตัวส่วนเท่ากันยัง จะพิจารณา เปรียบเทียบเศษส่วนในตัวส่วนเท่ากันยัง เป็น14แล้วเป็น14แล้วเท่ากันแล้วเนาะ เสร็จแล้วไปดูที่ตัวส่วนตัวส่วนตัวแรกคือเลข ลบ5ตัวที่2คือลบ11ลบ5มันมากหรือมันน้อยกว่าลบ11 ยิ่งติดลบน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งมีค่ามากนะคะดังนั้นลบ5มันมากกว่าลบ11จึงทำให้ลบ5ส่วน14มีค่ามากกว่าลบ11ส่วน14นะคะ โอเค เห็นไหมถึงจะเป็นจำนวนติดลบ เราก็ทำได้นะคะ มาดูตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2นี้นะคะตัวอย่างที่2นี้ อยากให้เห็นว่า มันมีทั้งเศษเกินและจำนวนคะนะคะ มีทั้งเศษเกินและจำนวนคะนะคะ เราต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะเราต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อน หรือทำให้เป็นจำนวนคะก็ได้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เดี๋ยวครูจะทำให้มันเป็นเศษเกินก่อนเนาะ เศษเกินอันนี้เป็นเศษเกินยังเป็นแล้วนะคะตอนนี้เป็นยังไม่เป็นเราก็ทำตัวนี้เลยทำตัวด้านหลัง ชึบให้มันเป็นเศษเกิน วิธีการทำนะคะวิธีการทำเอาตัวส่วน ทำให้เป็นเศษเกินเอาตัวส่วน คูณ จำนวนเต็ม แล้วค่อยบวกกับตัวเศษ ส่วนตัวส่วนเท่าเดิมคือตัวส่วนคือตัวเดิม ทำเลย12คูณ ลบ2เป็นลบ24ลบ24บวก7ลบ24บวก7เป็นเท่าไหร่ ลบ24บวก7เป็น ลบ17ลบ17ส่วน12ตัวเดิม ดังนั้นตัวนี้ขอเขียนใหม่เป็น ลบ17ส่วน12นะคะ เรียบร้อย <coughs> เขาบอกว่า ทำตัวส่วนให้เป็นจำนวนเต็มบวกทำตัวส่วนให้เป็นจำนวนเต็มบวกก็จะได้เป็น ตัวส่วนจำนวนเต็มบวกดังนั้นตัวเศษต้องติดลบลบ33ส่วน14และลบ17ส่วน12ลบ 17 ส่วน 12 นะคะ ต่อมา เราจะหาคอรนอดีไหม หาคอรนอก็ได้หาคอรนอหาเลย เอา 14 เหมือนเดิม 14 กับ 12 มาหาคอรนอ หาวิธีไหนก็ได้นะคะ หาวิธีไหนก็ได้ แล้วแต่นักเรียนนะ จะหาให้ดูวิธีการหารเหมือนเดิม เอาอะไรมาหาร 2 แล้วกัน 2 7 2 6 ต่อได้ไหม ไม่ได้แล้ว จับคูณกันเลย คูณทั้งหมด ก็จะกลายเป็น 2 คูณ 7 เป็น 14 อันนี้ก่อน 6 7 42 42 คูณ 2 เป็น 84 นะคะ คูณ 2 84ดังนั้นคอรนอข้อนี้เราต้องทำตัวส่วนให้เป็น 84 ลบกับ 84 84เราก็มาดู 14 คูณอะไรล่ะ มีค่าเท่ากับ 84 คูณ 10 เกิน คูณ 11 ก็เกิน คูณ 9 ได้ไหม 9 4 36 ไม่ได้ ตัวหน่วยเป็น 6 แล้ว 8 4 32 ไม่ได้ 7 4 28 ไม่ได้ 6 4 6 6 ได้ไหม 6 ได้ไหม 6 ได้ไหม 6 เกินไหมให้เวลาคิด ให้เวลาคิดนะคะ ดูด้วยนะว่าครูเขียนถูกไหม ครูเบลอไปตรงไหนไปหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่เห็นครูเขียนอะไรก็เขียนตามไม่ใช่นะ ดูตามด้วยนะคะ โอเค มา ต่อนะ ต่อนะ ดังนั้นเราก็จะกลายเป็นลบ33ส่วน 14 ทำยังไงล่ะ ตัวเศษ ตัวส่วนถึงจะเป็น 84 ก็คูณด้วย 6 ดังนั้นตัวเศษก็คูณด้วย 6 เนาะ เรียบร้อย ด้านบนได้เท่าไหร่ ให้นักเรียนคิดแล้วกัน มาฝั่งนี้ 12 เท่าไหร่เป็น 84 2 7 อันนี้ก็คูณ 7 เหมือนกัน คูณให้ครูหน่อย ด้านบนได้เท่าไหร่ ด้านบนได้เท่าไหร่ ตัวเศษได้เท่าไหร่ ทั้งสองจำนวนเลยนะคะ ด้านบนได้198ไหม ได้198นะคะ ต่อมาตัวที่2เราได้เท่าไหร่คะ ได้119นะ เอามาพิจารณาเลย เสร็จ แล้วเอามาพิจารณาตัวไหนพิจารณาตัวเศษเพราะว่าส่วนเท่ากันแล้วนะคะส่วนเท่ากันแล้ว ส่วนเท่ากันแล้วเอาตัวเศษมาเขียนเลย ตัวแรกได้198กับ119 198มันมากกว่าจึงทำให้198เนี่ย ส่วนด้วย84มันคืออะไรมันคือตัวนี้นะคะมันคือ ลบเศษ33ส่วน14มาเขียน มันมากกว่าเท่าไหร่คะ ตัวดั้งเดิมมันก็คือลบ2เศษ7ส่วน12นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตัวอย่างที่3ตัวนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียน เก็บไปทำเป็นการบ้านแล้วกัน เนาะ เก็บไปทำเป็นการบ้าน มาดูก่อน ตรงนี้มีข้างล่างให้ทำมีข้างล่างให้ทำนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดกันโอเคสำหรับวันนี้นะคะ ง่ายๆเลย เราจะเปรียบเทียบเศษส่วนได้ก็ต่อเมื่อเราทำตัวส่วนให้มันเท่ากันแล้วนะคะแล้วก็เอาตัวเศษมาพิจารณาได้เลยถ้าตัวเศษ มันมีค่าน้อยกว่ามันก็ทำให้เศษส่วนนั้นมีค่าน้อยกว่าแล้วก็ตัวส่วนตัวไหนที่มีค่าตัวเศษตัวไหนมีค่ามากกว่าก็จะทำให้เศษส่วนนั้นมีค่ามากกว่านะคะ ขอย้ำก่อนนะว่าการเปรียบเทียบเศษส่วนเนี่ยสามารถทำได้หลายอย่างเนาะแต่เราจะมาเปรียบเทียบโดยการทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะเรื่องนี้ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนให้ไลน์เข้ามาถามครูได้เลยนะคะ โอเคสวัสดีค่ะ